ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ไก่ทอด KFC ของไทยเราเนี่ยกลายเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ครับ โดยเฉพาะในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้มีโอกาสได้มาลองชิม ต่างก็ประทับใจกับรสชาติที่จัดจ้านและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งแตกต่างจาก KFC ในประเทศของพวกเขาอย่างเห็นได้ชัดครับ ล่าสุดมีคลิปวิดีโอจากชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่ง ที่สร้างรอยยิ้มให้กับชาวเน็ตไทยและญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก ในคลิปดังกล่าวนี้นะครับ หนุ่มญี่ปุ่นเล่าว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยคิดเลยว่าไก่ทอด KFC ในแต่ละประเทศ จะมีรสชาติที่แตกต่างกันมากขนาดนี้ เพราะสำหรับเขาในญี่ปุ่น รสชาติของ KFC นั้นถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก แต่เมื่อเขาได้มาลองชิมไก่ KFC ของไทย เขากลับรู้สึกทึ่งตั้งแต่คำแรกที่กัดเข้าไปครับ เขาบอกกับแฟนสาวด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นว่า ของไทยอร่อยกว่าของญี่ปุ่นเยอะเลย ภรรยาชาวญี่ปุ่นของเขาได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะและถามต่อว่า จริงเหรอ ไม่เหมือนของญี่ปุ่นเลยใช่ไหม ซึ่งแฟนหนุ่มก็ยืนยันอีกครั้งว่า ไม่เหมือนแน่นอน ของไทยกรอบกว่า เนื้อชุ่มกว่า และก็มีรสชาติที่เข้มข้นกว่ามาก และเขายังได้พูดเสริมอีกว่า อยากให้ญี่ปุ่นเอาวิธีทำแบบนี้ไปใช้บ้าง ถ้า KFC ที่ญี่ปุ่นทำได้แบบนี้นะ จะขายดีแน่นอน หลังจากลองชิมไก่ชิ้นแรกจนหมด เขาก็เริ่มชิมไก่ชิ้นที่ 2 เพราะเห็นว่ามันเป็นเมนูยอดนิยมของคนไทย เมื่อเขากัดไก่ KFC เข้าไปอีกคำ ถึงกับพูดออกมาว่า อร่อยมากกลมกล่อมสุดๆ แฟนสาวที่อยู่ข้างๆ ก็ถามต่อด้วยความอยากรู้ว่า แล้วของญี่ปุ่นล่ะ รสชาติเป็นยังไง หนุ่มญี่ปุ่นตอบทันทีว่าของญี่ปุ่นรสชาติธรรมดามาก กรอบน้อยกว่า และก็ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศแรงแบบนี้ เขายังย้ำเองนะครับว่าของไทยนั้นอร่อยกว่า กรอบกว่า และมีรสชาติที่เข้มข้นกว่า พร้อมบอกว่าอยากให้มีเมนูวิงแซบขายที่ญี่ปุ่นด้วย เพราะเป็นรสชาติที่เขาคิดว่าคนญี่ปุ่นน่าจะชอบสำหรับคลิปรีวิวของคู่รักชาวญี่ปุ่นคู่นี้ได้เป็นที่พูดถึงในหมู่ชาวเน็ตทั้งในไทยและญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก หลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นว่า KFC ไทยถือเป็นหนึ่งในสาขาที่มีรสชาติอร่อยที่สุดในโลก โดยเฉพาะเมนูวิงแซบและไก่ทอดผู้พันที่ผสมผสานความกรอบและความเผ็ดได้อย่างลงตัว หลายคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่เคยมาไทย ก็ยืนยันเช่นเดียวกัน บางคนบอกว่าเคยกิน KFC มาแล้วทั่วเอเชีย แต่ของไทยอร่อยที่สุด ในขณะที่อีกคนหนึ่งจากสหรัฐครับ ก็กล่าวว่า ผมไม่คิดเลยว่า KFC ของไทยจะอร่อยได้ขนาดนี้ ของไทยคือสุดยอดจริง ๆ และนอกจากนี้นะครับไม่ได้มีเพียงชาวญี่ปุ่นเท่านั้นที่พูดถึง KFC ของไทยเรา แต่ยังมีชาวต่างชาติจากหลายประเทศที่ทำคลิปรีวิวลงใน YouTube และ TikTok โดยส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า KFC ไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งในเรื่องของรสชาติ ความกรอบ และน้ำจิ้มที่อร่อยไม่เหมือนใคร หลายคนตั้งข้อสังเกตครับว่า ความอร่อยของ KFC ไทยนั้น มาจากการปรับสูตรให้เข้ากับลิ้นของคนไทย ที่นิยมรสจัดรสเผ็ด และความหอมที่เข้มข้นกว่า ซึ่งแตกต่างจากสูตรดั้งเดิมในประเทศตะวันตก ที่เน้นรสเค็มและมันเป็นหลัก อีกหนึ่งจุดครับที่ทำให้ไก่ KFC ของไทยเป็นที่จดจำของนักท่องเที่ยวคือ น้ำจิ้ม ซึ่งมีรสชาติที่หลากหลายชนิด และมีความอร่อยผสมกันอย่างลงตัว และนอกจากนี้นะครับหนุ่มญี่ปุ่นในคลิปก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกัน เขาบอกว่าไก่ KFC ของไทยเนี่ยอร่อยจนอยากซื้อตุนกลับญี่ปุ่นเลยสำหรับเรื่องราวของคู่รักชาวญี่ปุ่นคู่นี้นะครับได้สะท้อนให้เห็นถึงความอร่อยของไก่ KFC ของไทย และยังแสดงให้เห็นถึงพลังของอาหารไทย ที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดี อาหารหนึ่งจานอาจดูธรรมดาในสายตาคนไทยครับ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ นี่อาจเป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าจดจำไปตลอดชีวิต หลังจากคลิปนี้กลายเป็นไวรัลชาวเน็ตไทยจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความภูมิใจเช่น นี่แหละรสชาติแบบไทยแท้ หรือดีใจจังเลยที่ต่างชาติชอบอาหารของเรา ขณะเดียวกันครับ หลายคนก็แชร์ประสบการณ์คล้ายๆกันว่า ต่างชาติที่พวกเขารู้จักก็ติดใจในรสชาติของไก่ KFC ไทยเช่นเดียวกัน บางคนถึงขั้นบอกว่าเมื่อกลับประเทศก็ยังคิดถึงรสชาติไก่แซ่บแบบนี้อยู่เลย ในมุมมองทางธุรกิจ การที่ KFC ไทยได้รับเสียงชื่นชมจากต่างชาติถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้แข็งแกร่งขึ้น และยังแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการปรับสูตรให้เข้ากับอาหารท้องถิ่นครับ ซึ่งนี่เป็นแนวคิดที่แบรนด์ระดับโลกหลายแห่งเริ่มนำมาใช้ เพราะในยุคปัจจุบัน ผู้บริโภคไม่ได้มองหาแค่รสชาติสากล แต่ต้องการความแตกต่างที่สะท้อนเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศครับ ท้ายที่สุดแล้วไก่ KFC ของไทยเราไม่ได้โด่งดังแค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นที่พูดถึงในระดับนานาชาติ เพราะรสชาติที่จัดจ้าน กรอบนอกนุ่มใน และยังมีน้ำจิ้มที่เข้มข้นไม่เหมือนใคร นั้นจึงทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้ลองกินส่วนใหญ่ต่างยกนิ้วให้ โดยเฉพาะเมนูวิงแซบที่ถือเป็นไฮไลท์ประจำร้าน เรื่องราวของหนุ่มญี่ปุ่นที่ติดใจไก่ KFC ของไทย ก่อนที่จะเดินทางกลับญี่ปุ่นนั้น จึงเป็นอีกหนึ่งหลักฐานว่า อาหารไทยไม่เคยทำให้ใครผิดหวังครับ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวต่างๆของไก่ KFC ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวเน็ตได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า KFC ไทยอร่อยที่สุดในโลกแล้ว ที่ญี่ปุ่นเหมือนไก่ KFC ปลอมเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ เราเป็นไกด์ในยุโรป กินมาหมดทุกประเทศในยุโรปแล้ว ไก่ KFC ประเทศไทยคือดีที่สุดแล้วจริง ๆ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ คนทำสูตรของญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ใครทำเหรอครับทำไมถึงทำออกมารสชาติแบบนั้น ขนาดคนญี่ปุ่นเองยังบอกไม่อร่อยเลย ความคิดเห็นต่อไปนะครับ KFC ของไทยเป็นเจ้าแรกที่คิดสูตรนี้ขึ้นมา และไม่ใช่แมคโดนัลล์เป็นอันดับ 2 เพราะคุณปู่คุณย่าของฉัน พาแม่ของฉันไปกิน KFC ตอนที่ท่านคิดสูตรนี้ขึ้นมา ความคิดเห็นต่อไปนะครับ อาหารแบรนด์นอกบางแบรนด์ตายที่เมืองนอกแต่ขายดีที่เมืองไทย เพราะไทยปรับสูตร คนไทยอะเนาะไม่อร่อยก็ไม่ยอมกิน ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเคยลองกิน KFC มาหลายที่ไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลี ญี่ปุ่น ไทย แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า Thailand เลยครับ อร่อยต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ละประเทศเขามักจะปรับวัตถุดิบ รสชาติให้เข้ารสนิยมของประเทศนั้นๆครับ นอกจากนี้นะครับ ผมเองที่ได้ดูคลิปต่างๆ ที่ชาวต่างชาติรีวิวไก่ KFC ของไทยแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนคนไทยทั้งประเทศเลยครับ เพราะสิ่งที่เห็นได้ชัดจากเรื่องราวนี้ ไม่ใช่แค่ไก่ทอด KFC ที่อร่อยเท่านั้น แต่คือพลังของเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่อยู่ในทุกคำของรสชาติจริง ๆ ครับ ต้องบอกเลยว่าไม่แปลกใจเลยที่ชาวต่างชาติโดยเฉพาะคู่รักชาวญี่ปุ่นในคลิปนั้น ถึงกับออกปากชมไม่หยุด เพราะใครที่เคยลองชิม KFC ในไทยก็คงรู้ดีว่า รสชาติมันมีความถึงใจมากกว่าประเทศอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดครับ และสิ่งที่ทำให้ไก่ KFC ของไทย แตกต่างจากชาติอื่นคือ การใส่ใจรายละเอียดของรสชาติ และการปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมการกินของคนไทย ซึ่งปกติแล้วคนไทยเราจะชอบรสจัดรสเผ็ด หอมเครื่องเทศ และก็มีความกลมกล่อมที่ลงตัวพอดี สิ่งเหล่านี้เองครับที่ทำให้ไก่ KFC ไทย กลายเป็นเมนูที่ต่างชาติต้องพูดถึง เมื่อได้ลองคำแรกก็สัมผัสได้ถึงความกรอบของหนังไก่ เนื้อที่นุ่มชุ่มฉ่ำและกลิ่นของเครื่องเทศที่อบอวลเรียกได้ว่าเป็นรสชาติที่อยู่ในใจคนไทย และตราตรึงใจชาวต่างชาติไปพร้อมกันครับ โดยเฉพาะเมนูวิงแซบที่เป็น signature ของ KFC ไทยนั้น ถือเป็นตัวแทนของความอร่อยแบบไทยแท้เลยครับ ความแซ่บอินทรีย์ผสมกับความกรอบ เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ไม่มีที่ไหนเหมือนจริงๆ ไม่แปลกใจที่หนุ่มญี่ปุ่นในคลิปถึงกับพูดว่าอยากให้ญี่ปุ่นทำแบบนี้บ้าง เพราะนี่คือรสชาติที่ทั้งโลกอยากลอง และสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมมากคือ น้ำจิ้มของ KFC ไทยครับ ต้องยอมรับเลยว่าคนไทยเก่งมากในการสร้างรสชาติที่หลากหลายและลงตัว น้ำจิ้มของ KFC ไทยไม่ใช่แค่เครื่องเคียง แต่มันคือส่วนสำคัญที่ยกระดับเมนูไก่ให้พิเศษขึ้นอีกขั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน หรือแบบเผ็ดจี๊ดก็เข้ากันได้ดีกับไก่ทุกชิ้น จนหลายคนถึงกับพูดว่าอยากซื้อทุนกลับบ้านจัง สุดท้ายนี้ผมอยากบอกเลยครับว่า KFC ไทยไม่ใช่แค่ของกิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอร่อยแบบไทยแท้ ที่สามารถทำให้คนต่างชาติได้ยิ้มได้ทุกคำนี่แหละคือความภูมิใจของคนไทยที่แท้จริงครับ เพราะอาหารไทยไม่ว่าจะอยู่ในเมนูไหน ก็ยังคงมีเสน่ห์และพลังในการสร้างความประทับใจได้เสมอครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของเราทั้งหมดในวันนี้ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ